อ่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปียกค่ะ วันนี้พ่อเปียกพาป้าป้าไปไหนคะ
ไปวัดคำชะโนด
วัดคำมันเนาะคำชะโนด
คำชะโนดสอง
โอเคคำชะโนดสองนะคะ ป้าป้าจ้า เย้ พร้อมไหมข้างหลัง
ตอนนี้
พร้อม
เย้
โอเคเจอกันที่วัดคำชะโนดสองเนาะผมว่าเห็นเขารีวิวกันว่ามันจะสวยงามแค่ไหน
ใช่
เดี๋ยวเราเจอกันที่คำชะโนด
อืม คำชะโนดนะ อืม เนี่ยเพิ่งเดินทางออกจากหมู่บ้านเราเองนะคะ
นี่ก็เป็นเวลาแปดโมงห้านาที
ใช
ไปถึง่นู่นกี่จะใช้เวลาเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวว่ากัน
จ้า อ่า อันนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องใช่ไหมคะ
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลขสามเก้าศูนย์หนึ่งอีกหนึ่งจุดห้ากิโลเมตร
นี่ กินข้าวเหนียวกับหมูแล้ว <laughs> ว่าไงพร พรเสิร์ฟน้ำนะจ๊ะ นี่ดูเสียงน้ำสักก่อน
น้ำจ้า
ซ่าจนหยดสุดท้าย <laughs> เออ ขาดขาดอีกคนนึงไม่ใช่เหรอ ฮะ อีกคนนึงอ่ะ
อาบยังไง
โอ้ อดฮาเลยไม่ยอมมาเออ นี่เดี๋ยวเราดูข้างหน้านะคะ อืม เอ๊
กินยา
นี่เราออกถนนใหญ่แล้วนะคะนี่ มุ่งหน้าไป
เก็บไม่ปิดฝา
คำชะโนดสองนะคะนี่
หนังยาง
วันนี้รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ไม่ไม่ปิด
เพราะเป็นวันธรรมดา
ลายเหมือนยาง
เมตรใช้สองช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปถนนกาญจนาภิเษกทางพิเศษกาญจนาภิเษก
ไหนแล้วพี่เปียก ถึงไหนละ โอ้ย ถึงกาญจนาภิเษกแล้วเหรอ ไกลไกลไกลจะถึงแล้วนะจ๊ะ <laughs> จ้า
ลูกลูกโทรมาบอกอยู่ตรงไหนกัน
ถึงไหนแล้วถึงบางปะอินแล้ว อีกอีกไกลไหมพี่เปียก
ไม่รู้
ประมาณกี่โล
สามร้อยกิโล
สามร้อยโลเลย โอ้โห คำชะโนดสองนะ ตามนั้นแหละ ตามไปดู ถึงที่คำชะโนดเจอกัน นี่ เรามาดูข้างทางนะคะ ทุ่งนาทั้งนั้น สวยงามจ้า เออ เรามาดูถนนหนทางกันนะคะเพื่อนๆ นี่
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
โล่งจ้า
ทำไม ทำไมอ่ะ
ไปไม่ได้ตรงนี้
อ้าว
นี่ลาดบำรุงนี่อ่า นี่ก็วัดลาดบำรุงนี่แหละโอ้โห วันนี้เป็นธรรมดาก็เงียบกริบนิดหน่อย <laughs>
เที่ยววันธรรมดานี่ดีแล้ว คนไม่เยอะจะไม่วุ่นวายมันตอนเสาร์อาทิตย์คนมันเยอะ
ใช่
แย่งกัน
เราให้
อันนี้ถนนไม่ค่อยดีนะคะขรุขระนิดหน่อยค่ะ
มันวิ่งไปเออ
วัดป่าคลองสิบเอ็ดนะจ๊ะคำชะโนดสอง นี่ เมื่อกี้นี้ถ่ายไม่ทัน มีท่านพญานาคอยู่ข้างหน้า ทั้งสองฝั่งเลย นี่ทางเข้าเขา ก็เรียบง่ายดี สองข้างทาง ถึงแล้วจ้าคำชะโนดสอง แต่เราต้องเข้าทางนี้ เขาเขียนป้ายไว้ว่า คลองสิบเอ็ดเนาะ เข้ามาทางนี้ได้เลย ถ้า เอฟ ซี เข้ามาก็เข้ามาทางนี้ได้เลยคลองสิบเอ็ด วัดป่าคลองสิบเอ็ด เข้าทางนี้ก็ไป ออกเอ้ไป คำชะโนดสองได้เลยค่ะ อืม นี่ถึงแล้วจ้า นี่ ศาลากลางน้ำด้วยนี่ เดี๋ยวเราก็หาที่จอดรถก่อนนะคะ เอาเมื่อกี้จอดเมื่อกี้ก็ได้แล้วพี่เปียก
เราต้องเดินวนไปฝั่งนู้นนะ
ใช่
เพราะว่า
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อ่าเดี๋ยวเราจอดรถกันนะคะ นี่เรามาถึงแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะพากันเดินไปดูนะคะ อ่า อันนี้เราออกมาจากคำชะโนดสองแล้วนะ
เออ ที่ถ่ายมาได้
ไปไหนต่อจ้าพี่เปียก
เออ
ไปวัดมณีวงศ์
เออ
วัดมณีวงศ์เหรอคะ
เออตรงไม่มีว่ะ
จัดไปค่ะ
แก๊กเลยมันต้องดัง ถึงจะติด
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดมณีวงศ์นะคะ
อีกสามร้อยเมตร
นี่ระหว่างทางข้างทางก็มีต้นไม้เยอะแยะ นี่ กระถงกระถางมีหมด สวยงามใครชอบปลูกต้นไม้ก็แวะซื้อข้างทางได้นะคะเนี่ย นี่ ตามถนนหนทางนี่ มีบ้านน็อกดาวน์ด้วย
เออเห็นไหมยกตั้งได้เลยนะ
สวยนะ นี่ถนนเข้าสู่นครนายกแล้ว ถนนก็ยังโล่ง รถไม่เยอะ อ่าดูข้างทางนะคะ
ไม้มีแต่ดอก ซากุระ
ซากุระนะคะ นี่ซากุระกรุงเทพนะคะ
สวยนะ โอ้โหโคตรร้ายเลยนะมีแต่ดอกใบไม่มีเลยค่ะ
สวยมากเลย มีแต่ดอกใบไม่มี ข้างทางนะคะ ก่อนจะไป ก่อนจะถึงวัดมณีวงศ์นะคะนี
เอาก่อนจะมีดอกมันก็มีใบก่อน่ใช่ แล้วมันไม่มีใบมันร่วง
ข้างทางนี่ มีแต่ดอกนะคะ ใบไม่มี ดอกก็ร่วง
ซากุระ
เหมือนดอกซากุระเลยนะคะเนี่ย โอ้โห สวยงาม เราจะพาป้าป้าไปไหว้พระที่วัดมณีวงศ์เป็นที่ที่สองนะคะ นี่ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดมณีวงศ์นะคะ อ่า นี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ บ้านต้นไม้จ้า นี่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 บ้านต้นไม้ นี่บ้านต้นไม้ของเรานะ มีสองชั้น นี่นี่ อีกชั้นหนึ่งอยู่บนต้นไม้นะจ๊ะพี่น้อง <laughs> นี่บรรยากาศดีมาก คนก็มาพักกันเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องข้างในนะ ว่าเป็นยังไงกัน โอ้ยไม่ต้องนกแก้วก็ได้มั้งคะ วันเดียวเอง นี่นี่อยู่ห้องพักเรานะคะ นี่ เปิดประตูมาแล้วค่ะ ฟางฝางค่ะ นี่ นี่ดูมีโทรทัศน์ มี ตู้เย็น นี่ตู้เย็น ตู้เย็นเครื่องใหญ่มาก อ่า แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ นี่ตู้เสื้อผ้า พัดลมอีก อืม แล้วก็มีนอกชาน นี่พาไปดูนะคะ พาไปดูนอกชานก่อน
อยู่ไปยัง
นี่ นี่เปิดประตูไป นี่จ้า นี่ เราอาบน้ำมาเสร็จเราก็ตากผ้าได้ตรงนี้เลยจ้า เขามีให้ตากผ้า นี่ นี่นี่นี่โอ้โห นี่ ดีมากค่ะ ที่พักดีมาก อืม แล้วก็ ข้างๆกันก็เป็นห้องน้ำนะคะ นี่ ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ปกติค่ะ อ่า สะอาดอยู่ค่ะ ห้องน้ำใช้ได้ อ่า สวยอยู่ค่ะ อืม อันนี้ก็คือ อ่า ที่นอนนะคะ นี่ที่นอน อืม ที่นอน นอนกันได้สามท่าน หรือสี่ท่านก็ได้แล้วแต่ เพราะว่าเตียงใหญ่มาก นอนได้จ้ะ นี่สวย แล้วก็จะมีชั้นลอยอีกนะคะ เนี่ยชั้นลอย อยากไปนอนเล่นนั่งเล่นก็ได้นะคะ ข้างบน มีพัดลมให้ด้วยค่ะ พร้อม ดีมาก อืม อ่า สวยงาม ตามท้องเรื่อง อันนี้ก็ข้าวของที่ ขนมาจะกินอาหารจิ้มจุ่มกันนะจ๊ะ นี่นี่ อ่า อ่า โอเคนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูกันใหม่ว่าเราจะไปกินจิ้มจุ่มตรงไหนดี มีที่นั่งหลายที่ให้เราเลือก จะเลือกกินจิ้มจุ่มตรงไหนก็กินได้เลย เอาที่สบายใจ นี่ตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่โตมาก กัน
มองไม่รู้เรื่องไง
มองไม่รู้เรื่องนะแกหันหลังให้นี่นะ <laughs> ทำไรพร
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่
จิ้มจุ่มอะไรยังแค่กระเทียม
ม ยังยังไม่เสร็จ
น้ำจะเดือดแล้วจ้า
<laughs>
น้ำจะเดือดแล้วจ้า
จ้าเดี๋ยวเรานั่งกินจิ้มจุ่มกันนะบรรยากาศดีมากเลยหนู่นนู่นนู่น
เฮ้ย
นี่ ดูวิวตรงนั้นเลยน้ำตกป่ะ
อืม
เออดีเนอะเราก็ไปเล่นน้ำได้เนอะตรงนั้น วิวสวยมาก
อ้าวเรามี โอ้ยนกเล็กเขาไปถึงไหนไอ้ไอ้นั่นน่ะ
เขาไม่ได้รีบเขาไม่ได้รีบตัวเองก็กินไปก่อน
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ใส่ไข่น้ำแข็งไว้ให้เขานะ
ไม่ไม่เป็นไรเขายังไม่กินไม่เป็นไรเออ
ไปนั่งอ้นละเหยเลย
เขาบอกว่าเขาไม่รีบ <laughs> โอเค
เอาเอาตามสบาย
เอาตอนนี้เราพามาดู น้ำนะคะในลำธารว่าเป็นยังไง มีมากน้อยแค่ไหนเล่นได้เปล่าเราต้องไปดูกัน
น้ำเนี่ยเหรอ
ใช่ เพราะน้ำมันคงจะแห้งหน่อยนะ
นี่แห้งแล้วนี่ไง
เพราะว่า เรามาช่วงตอนนี้มันไม่ได้หน้าน้ำอ่ะนะ
อืม
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปดูกันก่อน บรรยากาศหน้าน้ำเป็นยังไง
รีบกินแล้วก็บอกเขาโอ้โห
นี่เป็นไง
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ปล่อยเขาไป หมดแล้วก็แล้วกันให้เขาเดี๋ยวมา ดีใจดีใจ
เฮ้ยถ่ายตรงนี้หน่อยเนี่ย
นี่สวยงาม
เนาะ
อ่า นี่บรรยากาศก็ดีอยู่นะคะนี่สวยด้วยดูน้ำกันนะคะน้ำใสมากเลยค่ะนี่ ถึงจะน้อยแต่ก็ใสนะจ๊ะ
นะนี่นี่นี่เทาเทา
ไหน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 
เนี่ยเทาเนี่ยที่เขาไปทำกินกันนะเทา
เหรอ
อ่า
สาหร่าย
นี่แหละที่เขาไปกินกันน่ะ ที่ลาบเทาลาบเทาคือนี่แหละ
เหรอลาบเผาเนี่ยเหรอไหนดู
เนี่ย
นี่ไหนไหนไหน โอ้โห เหมือนสาหร่ายเลยนะ
ก็สาหร่ายไง
นะสาหร่ายใช่ไหม
สาหร่ายน้ำจืด
โอ้ยดีอ่ะ อือหือ น้ำใสนะพี่เอี้ยงมาดูมาน้ำใสอยู่ อ่า แดดร้อนนิดหน่อยนะจ๊ะ
เนี่ย โอ้ยน้ำนี่เย็น
เออ เดินดีๆนะป้าเอี้ยงเอ้ย
เป็นละทำทำไม่เป็นแล้วทำเป็นเป็นลาบแล้วเนี่ย
อืม
ถ่ายอยู่เหรอ
อ่าโอเค
น้ำเย็นไหม
เย็นพี่เอี้ยงน้ำเย็น
เอานั่งดินั่งดิ
เดี๋ยวสิ
นั่งลงเลยเนี่ยนั่งตรงเนี้ยลึกๆเนี่ย
นี่ไง
เออก็เอาก็เล่นน้ำไม่ก็ต้องเปียกนั่นสิ <laughs> แหมเล่นน้ำกลัวเปียกอีกงง
เอ๊
งง
เอ๊เป็นไงสดชื่นพี่เอี้ยง
เนี่ยนั่งลงไปทั้งตัวเลยเนี่ย
นั่งแล้ว
เนี่ยตรงที่มันลึกๆสิ
โอ้ย
เออนอนเลยนอนเลย
ไม่ใช่ไอ้นี่มันเขื่อนโอ้โห นี่ไงเป็นไง
เออ
อืมสดชื่น
นี่ไม่ออกจะอาบน้ำแล้วจ้าเอ้ย เย็นสบาย
ใช่ พี่เอี้ยง มาแล้ว
เวียดดิเวียดดิ
โอ้ยพอแล้วมันลอยเอง
อะไร
เออมันลอยตัวเองพี่เปี้ยง ลอยเองเห็นป่ะ
นอนคว่ำหน้าดิ
ฮะ
นอนคว่ำหน้าลงดิ
อู้จะบ้าแล้วให้นอนปั๊มหน้านี่
เอ้า
นี่ตลก
ก็เหมือนว่ายน้ำไง
ไม่เอาแค่นี้พอแล้ว
เออนั่นแหละลองดู อย่าดื้อส
พอแล้ว โอิ้ยมันก็เล่นน้ำเหมือนกันแค่นี้พอแล้ว
นั่นแหละเออ นั่นแหละเออ
อ้าว ดูตาเปียกเล่นน้ำ อือหือ บรรยากาศดีมาก
ล้างตูดก่อน
บ้าไปแล้ว อืมอืมอืม บรรยากาศดี น้ำใส น้ำใสจริงๆ ดูตาเปียกนอนเล่นน้ำแล้วเนี่ย ท่าดีทีแล้ว น่านน่านว่ายน้ำ อือหือ สดชื่น <laughs>
เย็นเย็นเย็น
เย็นไหม
เย็น
น้ำใสเห็นตัวปลาเห็นตัวคนเลย
โอ้โหสดชื่น สดชื่นสดชื่น
ดีมาก สดชื่นจริงๆ
สองอาทิตย์แล้วไม่ได้อาบน้ำ
โอ้ยเวอร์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 